เอาเหยียบแล้วครับเหยียบแล้วอ๋อ อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว ยูทูบ ครับโอ้โห เอา อยู่กับช่องหมูน้อยมันทุกเม็ดครับ คลิปนี้ก็มาดูสามสองครับ ก็หน่อยมีมัน โอ้ดูขี้ไถครับ ขี้ไถกับรถใหญ่พอๆกันเลยครับ เอา ฝนตกแล้วเดี๋ยวปั่นแข่งกับสายฝนครับ ดูขี้ไถครับขี้ไถผ่านสี่ครับผม โอ้ขี้ไถอุกาบาตเนี่ย โอ้โห แรงจัดแรงจัด เอา สามสองล้อโตเอา ตับเตกวันนี้แหละ ฝนก็จะตกครับเอา ไถผานสี่ไว้ครับผม พอดีมาดันครับผมโอ้โห ถึงกับต้องยืนขับ ดูครับโอ้โหขี้ไถกับรถนี่ใหญ่พอๆกันเลยครับ โอ้ย ไม่เป็นไรครับแรงอยู่แล้ว เอา สู้ๆ โอ้ยสิทันฝนบ่ เหลืออีกประมาณห้าไร่ครับ เดี๋ยวไม่ทันฝนรอบเดียวพอ ไม่รู้ใครไถไว้ <laughs> ห้าเจ็ดใครก็ไม่รู้ นี่ครับวางกับดักตัวเองครับโอ้โห ไถเมื่อเช้าครับ เย็นๆก็มาปั่น อ่า ถ้าตากไว้นี่ ปั่นลำบากนะครับแต่อันนี้ก็ ไถเมื่อเช้าก็ บ่ายๆก็มาปั่นเลยครับนี่ ว้า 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 ฮะ
ดีที่มันยังนิ่มอยู่
อ๋อดียังนิ่มอยู่นะ
ถ้าตากไว้นานอยู่ เละเนาะ
เอออ่ะ โอ้ดูครับ นี่ครับ ไถเมื่อเช้าก็เลยไม่ค่อย ที่ไถก้อนมันใหญ่เฉยๆนะครับดินไม่ได้แข็งหรอก อ่ะฝนก็รินๆมาแล้วครับ ทันไหมเนี่ยลูกพี่ พายุเข้าครับเข้าดีเหลือเกินพายุนี่ปีนี้นี่ ผมได้ไถอยู่ประมาณไม่ถึงสามสิบไร่ครับไถดินแห้งนอกนั้นดินเปียกหมดเลยครับผม ช่วงนี้ก็งานบางๆแล้วครับเริ่มเก็บงานแล้ว ก็ยังมีนะครับงานที่อ่ายังทำไม่ได้นะครับเจ้าของ อ่ารอให้แห้งนะครับ เออมันลำบากนะครับเอาว้า ว้า ถ้ารอยแห้งนี่ลำบากครับเพราะว่า มันกำลังจะแห้งครับฝนมันมาอีกก็ไม่แห้งสักที เอาเยียบ รอบเครื่องนู้นนั่นแหละครับเกือบสองพันห้านู่นแหละ <laughs> เอาสู้ๆลูกพี่ ฝั่งนั้นก็ลมครับ โอ้ สามสองล้อโต ห้าเจ็ดก็ล้อโตครับ สุดจัดสุดจัด สุดจัดครับลูกพี่สุดจัด ว้าว โอ้ น้ำมันไม่ต้องพูดครับ สดไม่สด ดูครับข้างบนครับโอ้โห <laughs> หว่านข้าวไว้แล้วด้วยครับ นี่ครับโอ้โห โอ้โห เจ้านี้นี่ครับคันไหนเรงคันนั้นครับ คันไหนไม่เรงเจ้านี้ขึ้นไปเรงแน่นอน ห้อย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 จังไดนี่ โอ้ โอ้โห ชั่วโมงเร่งด่วนครับ นี่ครับถ้าถ้าใครงบน้อยครับ เน้นทำของตัวเองก็ลองเอาสูตรนี้ไปทำดูครับ ออกสามสองมาครับอัพไซส์ยาง จูนน้ำมันนิดหนึ่งครับผม นี่ครับใหญ่ ใหญ่พอๆกับสี่สิบเลยครับ ไม่รู้ว่าสี่สิบกับสามสองนี่ ราคาต่างกันเท่าไหร่นะครับต้องต้องไปเช็คดูนะ น่าจะหลักแสนนะครับราคาต่างกัน ว้าย เฉพาะแต่ค่ายางนี่ก็ สามหมื่นแล้วครับคันนี้ เกือบเกือบสามหมื่นครับเฉพาะค่ายางสี่เส้น การซื้อยางก็ต้องเลือกให้ดีนะครับเพราะว่า ยางบางที่ก็ไม่เหมือนกันครับ มันจะมียางแบบลงลงน้ำนะก็ยาง ขึ้นไร่ ถ้ายางขึ้นไร่ดอกยางจะตื้นนะครับเหมือนคล้ายๆ เอ็ม ยู สี่เก้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ด เวลาลงน้ำครับก็เหมือนถึงจะยางใหม่ครับแต่ก็ ก็ไม่ต่างอะไรกับ ยางเก่านะครับเพราะว่าดอกดอกมันตื้นนะครับใหญ่ก็จริงครับผม นี่น้องในหมู่บ้านคนหนึ่งครับผมไปซื้อยางแบบนั้นแหละมาใส่ครับ เขาบอกว่าโอ้เจอ ดินเปียกนี่เหมือนรถไม่มีดอกยางเลยครับผม แรงมาก อู้ ลมครับ อ่ะหน้าสุดท้ายแล้วเก็บงานแล้ว อ๋อพระพิรุณก็เริ่มมาแล้วครับ ว้า โอ้ดูลมครับ อ่ะโอเคครับ คลิปนี้บ๊ายบายแค่นี้แล้วกันครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม ลมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ แรงมาก